พี่เชาวนี่โชคดี
ยังไงพี่
ก็คือเวลาทะเลาะกับเมียนี่ปุ๊บเนี่ยคือ ถ้าสมมติว่ารู้ว่าใครผิดนะ
ครับ
โอนตัง
อืม
นี
โอ่นตังเสร็จแล้วออกไปหาอะไรกินกัน happy
เรื่องเงียบ
เอ่อแต่ว่าเอาจริงๆนะนี่เป็นการแก้ออกที่ดีมาก
อืม ฮะ
ถูก
หลายคนบอกว่าเงินนะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แต่จริงๆอ่ะมาตุ้มเชื่อว่ามันเป็นหนึ่ง option ที่ทำให้เราไม่ต้องไปถึงจุดที่ต้องมาอารมณ์ใส่กันทั้งคู่ได้
ถูก
ของพี่ทะเลาะกันแล้วโอนตัง
ใช่
ของผมทะเลาะกัน เดี๋ยวโอนเอง
อ่า
เฮ้ย
เมียเอาโทรศัพท์ไปโอนเองเลย <laughs> วันนี้ฉันพอใจที่ฉันจะกู้ความรู้สึกที่ทะเลาะกันแล้วไม่ดีเนี่ยกลับคืนมาด้วยตัวเลขเท่านี้
บางวันบางวันพุทธก็ไม่ได้โอน
อ๋อ
โอนเขาโอน
เพราะว่าตังค์อยู่ที่เขาแล้ว
เขาไปเขาโอนเอง
บอกแค่จำนวนมา แค่นั้นเองนะฮะของของพี่ชาวนี่ก็คือเวลาที่ว่าโมโหโมโหเนี่ยมันก็ไม่ถึงไม้ถึงมือไง
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีคู่รักแล้วก็ไม่เคยลงไม้ลงมือหรือว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันถือว่าคุณเป็นคู่ที่โชคดีมาก
ใช่
คุณไม่แต่งงานคุณไม่เข้าใจหรอก
นะครับ นี่เป็นไงอัดอั้นบ้านสองหลังสิบกว่าล้าน
คุณมันมีแฟนทั้งคู่ในช่วงวาเลนไทน์
ไม่ใช่แฟนเมีย
ก็นั่นแหละคุณมีเมียในช่วงวาเลนไทน์
นี่ ถูก ฮะ
คุณมันคือคนน่าอิจฉา
ถูกต้อง
อืม
คนโสดๆอย่างผมจะทำอะไรได้
นี่คุณคุณไม่รู้ คุณไม่มีเมียคุณไม่รู้หรอก
ครับ
ถูกต้อง
ใช่ผมไม่มีเมียผมไม่รู้หรอก
มนุษย์เมียเนี่ยแพ้ทุกอย่างแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นชนะอยู่อย่างเดียวคือ
ชนะไหน
ชนะกูเนี่ยแหละ
นี่สงสัยชาติที่แล้วต้องบริจาคยาแก้แพ้ไป ครับผมนะฮะ
เออ แหมคุณบ่นบ่นกันเนี่ยพอเขาโทรมาน้ำเสียงคุณบ่นว่า
ครับที่รัก
นี่ เดี๋ยวนี้ไปช่วยไปขายของเลยนะ
เออไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวช่วยลงคลิปให้นะ
อืมโอ้โห
เซรุ่มเซรั่มแป้งเปิ้ลช่วงนี้กระหน่ำหน้าดูเลยนะเราอ่ะ
ขอ ขอให้ยอดปังปุริเย่พันล้านไปเลยนะ
แล้วยอดยอดขายเราได้แบ่งเท่าไหร่
มาตุมนี่ฟ้ากูขึ้นแว่นเลยเนี่ย
<coughs> ปวดหัวเลยฮะ
นะฮะ
เดี๋ยวเราลงให้เขาอะแล้วเราได้ยอดขายแบ่งเท่าไหร่
เขาดูแลตัวเขาเองได้เราก็ดีใจ
อ่
อ๋
แล้ว
า
เรา
อเราก็คือยอมก๋วยเตี๋ยวไก่จานเดียวเราก็ยอมแล้วไง
ใช่ ว่าแต่คนใช้ใช้เยอะนะช่วงนี้เพราะว่าพี่
แค่นั้น อืม
อืม
ชาวไปอ่าไปรายการนู้นรายการนี้เห็นของพุทธกระจุยอะ
ครับผม
อืม
ไปโฆษณาบ่อยเลย
ของดี
อืม
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ของดี
บิฟสกิน
วิปสกิน
อ่าวิสกิน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเก็บค่าโฆษณา
ไอ้ยเรารู้แค่สามคนพอ
ใช่มีมีขมิ้นโกเซรั่มขมิ้น rose cream ใช้ดีมาก
โอเคเคลียร์
พอแล้วพอแล้วพอแล้วทุกคนพอแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องถามแล้วนะ
ฮะ
เราจะไม่พูดถึงวิปสกินแล้ว
แล้วเวลาแต่งหน้านะเอาเวลาใช้ปุ๊บนะเดียดิงโอ้โ
เอ้าโห
โอ้โห
หสุดยอด
รสไอเนี่ยนะไอนะลิ้นจี่
อ่าฮะ
มะนาวอ่ะ
เป็นไง
โอ้โหซดเข้าไปสำลักเลย
อ่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> กินอึกใหญ่เกิน
ใช่
อ๋อ
แต่อร่อยนะแต่อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ได้เลย
ตอนนี้คนนิยมมาก
อืมอืมฮะ
รายจ่ายเขาบอกถล่มทลายเลยช่วงนี้
รายรับด้วยรายรับด้วย
อืม
อย่าลืมไปหาซื้อกันนะฮะ
ครับผม
ครับเบรกดีกว่าไหม
เออเบรกก่อน
เบรกดีกว่าคุยด้วยไม่ค่อยรู้เรื่องละแกงนี้
เออฮะ โอเคของพี่ชาวเดี๋ยวผลิตเดี๋ยวผลิตมาเบรกหน้าเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์ของพี่ชาว
เดี๋ยวเราเบรกก่อน อะไรบ้าง
ขนมครก
<laughs>
สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากันแฉ
ข่าวเช
เอาจ้า
ชาวพุทธตูนะ
้า
ครับผม
ครับ ขายของนิดนึง
ได้กลับบ้านเร็วก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ กราบขอบพระคุณนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะ เพราะว่าอาจจะเบิ้ลจ้า
จ้า